เย็นๆแบบนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับแต่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวที่จะพาไปวันนี้นะฮะนอกจากจะรสเด็ดรสชาติอร่อยแล้วนะครับก็มีการตกแต่งบรรยากาศร้านนะครับแล้วก็เป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกด้วยโอ้โหคนนี้นะฮะก็แห่กันไปเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านโบราณครับเคียงชวนชิมครับต้นตำรับมากกว่าห้าสิบปีจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกครับเป็นร้านเดียวในพื้นที่จังหวัดตรังครับที่สะสมพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้าในอิริยาบถต่างๆเกือบ
อืมท้องร้องอะ ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งพันภาพนะฮะนี่
โอ้โฮ
เจ้าของร้านครับคือคุณสมบูรณ์กาญจนพิรมครับบอกแบบนี้นะฮะจุดเริ่มต้นนะฮะมาจากได้เห็นรูปในหลวงในหนังสือพิมพ์แจกฟรีก็เลยเริ่มเก็บสะสมมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลากว่าห้าสิบปีที่สะสมนะฮะ
ค่ะ
มีการนำภาพพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยนะครับมาติดฝาผนังนะฮะ เพื่อเป็นการย้อนรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับและให้ลูกค้าที่เข้ามานั่งทานก๋วยเตี๋ยวในร้านเนี่ยได้ชื่นชมพระบารมีจนกลายเป็นจุดเด่นของทางร้านมีลูกค้าแวะเวียนกันมาอุดหนุนเป็นจำนวนมากอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะบางครั้งเนี่ย
อืม
น้องๆหนูๆบางท่านเนี่ยเกิดไม่ทันไงก็เห็นไงเออคุณพ่อคุณแม่จะได้เล่าให้ฟังว่าอ่านี่คือ
อา ก็มีเรื่องเล่าต่อระหว่างรับประทานอาหารเออ
อ่ามีเรื่องเล่าอันนี้คือในหลวงรัชกาลที่เก้านะลูกนะเนี่ยซึ่งอ่านอกจากจะได้ชมภาพแล้วนะครับในร้านก็ยังมีเมนูนะฮะเกี่ยวกับอาหารเนี่ยก็คือก๋วยเตี๋ยวเนี่ยให้เลือกนะฮะไม่ว่าจะเป็นบะหมี่แห้งบะหมี่น้ำมีต้มยำมีเกี๊ยวน้ำมีเกาเหลามีเย็นตาโฟครับคัดสรรวัตถุดิบเนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้คุณภาพเนี่ยบอกแบบนี้ฮะคุณสมบูรณ์แบบนี้ไม่ขายให้ลูกค้าอย่างแน่นอนเนี่ยดูสิฮะ
อืม
อันนี้แบบน้ำใสนะฮะ
หิวเลยทีเดียว
อ่าสดจะได้คล่องคอนิดหนึ่งนะฮะรวมไปถึงสูตรเด็ดเคล็ดลับนะฮะทั้งน้ำซุปและเครื่องปรุงก็สืบทอดมาจากรุ่นพ่อครับรับประกันความอร่อยฮะน้ำซุปเข้มข้นรสชาติกลมกล่อมใครได้ลองต้องติดใจชามเดียวไม่พอต้องเบิ้ลสองนะครับ
ค่ะ อืม
ส่วนราคาครับเริ่มต้นอยู่ที่ชามละสี่สิบบาทถ้าน้องเอ๋ยเนี่ยชามสี่สิบบาทไม่อิ่มเอาพิเศษไปเลย
ค่ะ ยังไงคะ
ห้าสิบบาทอ่าเพิ่มสิบบาทของน้องเอ๋ยก็เอาชามละห้าสิบบาทสองชามไปนะฮะจะได้สบายใจนะฮะ
เพิ่มสิบ บาทเองโอ้โฮคุ้มมาก โอ๊ย จะได้อยู่ท้องใช่ไหมคะ?
เออแล้วก็พออิ่มปุ๊บก็นอนหลับฝันดีนะครับ
ค่ะ
ซึ่งคุณสมบูรณ์บอกแบบนี้ครับว่าตัวเองเนี่ยเปิดขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมาตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับรวมระยะเวลากว่าห้าสิบปีแล้วเริ่มแรกเนี่ยคุณพ่อเน้นขายแต่เย็นตาโฟอย่างเดียวแต่หลังจากที่ตัวเองเนี่ยมารับช่วงต่อก็เลยสืบทอดกิจการร้านก๋วยเตี๋ยวก็เพิ่มเมนูอื่นๆเพื่อให้มีความหลากหลายเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าถ้าบางครั้งไม่ถึงเนี่ยโอ้ไม่แต่เย็นตาโฟเย็นตาโฟเนี่ย
อืม
อยากกินบะหมี่ต้มยำเนี่ยเอ
อา
อก็เอาไง
ก็ต้องเพิ่มนิดหนึ
ก็ต้องเพิ่มเนี่ยก็เพิ่มหลากหลายเมนูนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งครับที่ร้านนะเป็นบ้านไม้เก่าครับอายุเจ็ดสิบปีนะคงความดั้งเดิมเอาไว้เป็นอย่างดีนะครับใครสนใจอยากลองไปชิมก๋วยเตี๋ยวนะไปได้นะครับนี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนเนี่ยไปฟังเสียงก่อนแล้วกันครับ
่ ง ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ สรุปแล้วร้านนี้เปิดมาประมาณห้าสิบปีถูกไหม
ประมาณห้าสิบปีก็ผมของสองรุ่นระหว่างพ่อกับลูก
ส่วนการตกแต่งร้านมีที่มาอย่างไรบ้างครับ
คือตอนแรกอะ ร้านนี้ดั้งเดิมจริงๆอะผมจะชอบฟุตบอลไงคืออยากเห็นว่าจะมีทีมลิเวอร์พูลกับแมนยู จะอยู่สองฝั่ง
แล้วทำไมมา
ถึงตอนหลังพอดีประจวบเหมาะว่า
มี
พระเจ้าอยู่หัวสวรรคตปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงก็เลยไปเอารูปที่สะสมไว้ตั้งแต่สมัยเด็กๆไง ก็เลยเอามาติด ติดประดับร้านจนถึงปัจจุบันส่วนมากลูกค้าจะ นั่งเราถึงมาถ่ายรูปกันเองไงแล้วก็ไปไปลงในโซเชียลไงบางทีก็ ไปลงในอินเทอร์เน็ต ถึงบางทีคนก็รู้ว่ามาจังหวัดตรังต้องมาร้านนี้มันก็มีมีส่วนการโปรโมทร้านด้วย
คือว่าพี่คิดนะใครไปทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านแห่งนี้นอกจากจะได้แบบทานแบบอร่อยแล้วนะ
เออ
ยังแบบมีความประทับใจไงเห็นภาพในหลวงรัชกาลที่เก้านะฮะตั้งแต่ท่านทรงพระเยาว์เนี่ยโอ
ใช่ เออ โอ้โฮบางรูปนี่เขา เรายังไม่เคยเห็นกันเลยเนาะเออ
้ ใช่ฮะเอาแบบนี้ก็แล้วกันครับใครสนใจครับอยากไปลองชิมอยากไปชมภาพไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวโบราณเคียงชวนชิมครับตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสี่ทับหนึ่งหก ครับถนนวิเศษกุลซอยคลองห้วยยางตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองในจังหวัดตรังนะฮะ
อา ไปดูกันได้นะคะ ไปร่วมซึมซับบรรยากาศความอบอุ่นแบบนี้กันไปแล้วกันเนาะ